โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา ขอนำเสนอ ผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม ปี 2568 วันเสาร์ที่ 11 มกราคม 2568 ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา เข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ วันพุธที่ 15 มกราคม 2568 นายประชิด เจ๊โซ่ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย นายวุฒิชัย ผิวดี รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย นายธนพงศ์ พุทธิพัฒสร ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ร่วมติดตามการดำเนินการก่อสร้างห้องน้ำ โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา และร่วมติดตามการจัดเตรียมอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน พร้อมพูดคุยและให้คำปรึกษา วันพฤหัสบดีที่ 16 มกราคม 2568 นายสุริยา หลานสัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา และคณะครูโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา เข้าร่วมกิจกรรมวันครูแห่งชาติ ครั้งที่ 69 ณ โรงเรียนเทศบาลศรีมหาราช อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ วันพุธที่ 22 มกราคม 2568 ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไสไทย ออกให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก HPV 9 สายพันธุ์ แก่นักเรียนหญิงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา วันพฤหัสบดีที่ 23 มกราคม 2568 นายสาโรจน์ ชัยมาศ ท้องถิ่นจังหวัดกระบี่ ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมสถานศึกษา โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา วันศุกร์ที่ 24 มกราคม 2568 นางลัดดา บุญมี นักวิชาการศึกษาชำนาญการ และนางสุภาวดี สวัสดิภิรมย์ นักวิชาการศึกษาชำนาญการ ได้เข้ามาตรวจสอบอาหารกลางวันโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา พร้อมให้คำแนะนำในการเผยแพร่อาหารกลางวันของโรงเรียนตามช่องทางต่างๆ เพื่อให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้ร่วมแสดงความคิดเห็น วันอังคารที่ 28 มกราคม 2568 นายราบ ง่าฝา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย นายประชิด เจ๊โซ่ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย และนายธนพงศ์ พฤทธิพัฒสร ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ร่วมติดตามการดำเนินการก่อสร้างห้องน้ำ อาคารเรียน และสนามกีฬาโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา พร้อมทั้งพูดคุยให้กำลังใจคณะครูโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา ในการฝึกซ้อมกีฬาเปตอง เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ วันอังคารที่ 28 มกราคม 2568 โรงเรียนบ้านช่องพี อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ ได้เข้ามาแนะแนวการศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะความสามารถตามความถนัดและความสนใจ ในการนี้ได้มีการจัดกิจกรรมชุมนุม ได้แก่ ชุมนุมวอลเลย์บอล ชุมนุมว่ายน้ำ ชุมนุมทำอาหาร ชุมนุมเกมคณิตศาสตร์ ชุมนุมนักวิทยาศาสตร์น้อย และชุมนุมมัคคุเทศก์น้อย นายสุริยา หลานสัน ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา มอบหมาย นายวันนิวัฒน์ ชำนาญกิจ เป็นผู้ฝึกซ้อมการแข่งขันฟุตบอล 7 คน ช่องพลีลีก ครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 ณ สนามกีฬาโรงเรียนบ้านช่องพลี อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่